สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่ระบบ Automate Income ผมพิทักษ์ AI โค้ชต้นนะครับ เราต้องการเห็นพี่น้องนะครับเข้ามาเรียนรู้ในระบบออนไลน์อย่างถูกวิธีนะครับ และก็สร้างธุรกิจของพี่น้องเองขึ้นมาอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ และก็สอดรับกับโลกอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น วันนี้เราจะให้เห็นภาพนะครับพี่น้องที่เริ่มต้นใหม่เกี่ยวกับเรื่อง Affiliate นะครับ ธุรกิจ Affiliate ที่ถูกต้องทำยังไงนะครับ เราจะใช้ตัวอย่างโมเดลของ Clickbank เข้ามานะครับ ซึ่งเป็นตลาดของต่างประเทศทำเงินได้สูงมากๆเลยนะครับ หากพี่น้องรู้เคล็ดลับกระบวนการวิธีการนะครับ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อเม็ดเงินจากต่างประเทศเข้ากระเป๋าของพี่น้องได้ไม่ยากนักนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ ว่ากระบวนการทั้งหมด ที่จะเข้าไปจับเม็ดเงินทำกันยังไง ในปี 2021 ที่จะถึงนี้ครับ เอาละครับ เรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้า Clickbank นะครับ พี่น้องคนไหนที่ยังไม่สมัคร Clickbank นะครับ ก็เข้าไปสมัครได้นะครับที่หน้า Clickbank URL นี้นะครับ clickbank.com นะครับ แล้วก็เข้าไป sign up นะครับ sign up ตรงนี้นะครับ เมื่อพี่น้องเข้าไป sign up นะครับ ก็จะสร้างตัว Account ของพี่น้องขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นรายละเอียดนะครับ ตรงนี้เป็น country นะครับ ก็เลือกประเทศไทยนะครับ Thailand นะครับ first name last name ใส่ไปนะครับ แล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ใส่เข้าไปอีเมลนะครับ แล้วก็ password การกำหนด password นี้นะครับพี่น้องก็กำหนด password ตามที่เขากำหนดด้านล่างนะครับ ตัวอักษรตัวสูงตัวต่ำตัวเลขนะครับ แล้วก็ character นะครับที่เขากำหนดมากที่สุดเท่าไหร่นะครับ ให้เป็นไปตามนี้นะครับ อักษรที่มีลักษณะพิเศษนะครับ เราก็ใส่เข้าไปด้วยนะครับ เพื่อ ความปลอดภัยนะครับของบัญชี Account ของเรานะครับ แล้วก็ accept แล้วก็ continue ในการที่จะ register นะครับ เมื่อพี่น้อง register แล้วนะครับ ก็จะได้ Account ขึ้นมานะครับ เมื่อพี่น้องได้ Account ขึ้นมานะครับ ให้กำหนด nickname นะครับ nickname ก็อาจจะเป็นตัวอักษรย่อและตามด้วยรหัสตัวเลขนะครับ เมื่อได้ nickname แล้วนะครับพี่น้องก็เข้ามาที่ การล็อกอินเข้ามาที่ Marketplace นะครับ Marketplace ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแสดงรายละเอียดของตัว Product สินค้าที่มีอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้ผมจะยกตัวอย่างมาสัก Product หนึ่งนะครับ ที่จะทำให้เราสามารถที่จะเข้าไป ทำตัวธุรกิจ Affiliate ตัวนี้นะครับ ให้ได้เม็ดเงินเพิ่มขึ้นนะครับเข้ามา ก่อนอื่นนะครับพี่น้องเข้ามาดูตอนนี้ เราเข้ามาอยู่ในตลาดของ Health Fitness นะครับ ผมจะเข้าไปที่ตัวเว็บหนึ่งนะครับชื่อว่า CB Engine พี่น้องเข้าไปที่ CB Engine นะครับ แล้วก็ไปที่CB Top Gravity นะครับ กด CB Top Gravity ก็จะเห็นตัว list ขึ้นมานะครับ ว่า Product ตัวไหนที่ขายได้สูงสุดนะครับ มีความต้องการของตลาดสูงสุดนะครับ เราก็เข้าไปดูรายละเอียดของ Product ตัวนั้นนะครับ ผมให้เห็นภาพตัวแรกนะครับ ก็จะชื่อว่า Provent ตัวนี้นะครับ Gravity อยู่ที่419 นะครับ ซึ่งสูงมากๆนะครับ สูงกว่า Product ตัวอื่นเลยนะครับ เป็น Top Rank ของตัว Product ตัวนี้เลยนะครับ นั่นหมายความว่า Product ตัวนี้เกิดการ transaction ในการขายนะครับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ 419 นะครับ นั่นก็เป็นปริมาณที่เยอะมากนะครับ แล้วเราก็กดเข้าไปดูข้างในนะครับว่า Product ตัวนี้เนี่ยเขามีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ดูที่รายละเอียดตรงนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเห็นว่ามีค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ 75%นั่นก็หมายความว่าราคา Product ที่กำหนดไว้นะครับเขาจะให้คอมมิชชั่นเราทันทีเลยหากขายได้ที่ 75%นะครับ average sale อยู่ที่ 154 นะครับ โอเคนะครับ initial sale นะครับ 148 เอาละครับ นี่ก็คือตัว CB Engine ในการที่กำหนด rank ในการที่จะเข้าไปดูว่า Product ตัวไหนมันมีศักยภาพในการที่จะทำเงินในตลาดออนไลน์นะครับ หลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่ Clickbank อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผม search นะครับตัวนี้นะครับ เราเอาตัว Provent เนี่ยนะครับ เข้ามาเพื่อที่จะ search หาในตัวไฟล์ Product ตัวนี้นะครับเอาละครับกด search เข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับว่า Product ตัวนี้ให้รายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับ ราคาเท่าไหร่ยังไงนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 154 นะครับ 75%ก็ไม่น้อยเลยนะครับในการปิดการขายต่อ 1 ครั้งนะครับ แล้วตรงรายละเอียดเวลาเราจะโปรโมทนะครับ เราก็กดที่โปรโมทตัวนี้นะครับ เมื่อพี่น้องได้ตัว nickname แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปเพื่อ generate hop link ออกมานะครับ ผมก็จะได้ hop link ตัวนี้ออกมานะครับ hop link ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะนำไปโปรโมทหากมีคนที่กดผ่านลิงก์ตัวนี้นะครับ ก็เราก็จะได้เม็ดเงินเข้า Account ของทาง ClickBank นะครับ แล้วก็ Clickbank จะอัตโนมัติโอนเข้าตัวบัญชีของเราต่อไปใน step ขั้นต่อไปนะครับ เอาแล้วนะครับ เมื่อเรารู้ Product ตัวนี้มีความต้องการสูงในตลาด เราก็ต้องเข้าไปศึกษา Product ถูกไหมครับว่า Product ตัวนั้นนะครับทำฟังก์ชันผลลัพธ์ในการแก้ปัญหาให้ผู้คนได้ยังไงนะครับ ประเด็นที่สำคัญวิ่งน้องต้องเริ่มต้นด้วยจากจุดนี้ครับ เวลาคนเข้าไปในออนไลน์นะครับ ก็จะ ยังไม่มีทิศทางนะครับ มันก็สเปะสปะไปหมดเลยนะครับ ว่าตรงไหนทำเงินได้ก็เข้าไปเลยก็เข้าไปเลยนะครับ จริงๆแล้วกระบวนการมันเริ่มต้นเลย เราต้องตั้งเป้าหมายว่าเราจะเข้าไปทำเงินออนไลน์ด้วยปริมาณผลลัพธ์เม็ดเงินเท่าไหร่ยังไงนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องดูว่าเราเนี่ยชอบใน sector ไหน มันมีทั้ง sector ของ ทางด้านสุขภาพก็คือ Health and Fitness นะครับ ทางด้าน Make Money นะครับ วิธีการ Make Money ในออนไลน์นี้ก็มีเยอะนะครับ การทำเงินออนไลน์นะครับ เคล็ดลับวิธีการต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตลาด การสร้างธุรกิจนะครับ และก็การสร้างเม็ดเงินขึ้นมาจาก ตัวเรื่องรายละเอียดเทคนิคต่างๆ ในการที่จะสามารถทำเงิน ต่างๆ ในโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นกราฟิกออกแบบเว็บไซต์หรือว่าต่างๆนะครับ นั่นคือทำเงินออนไลน์นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่อง relation คือความสัมพันธ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับ แล้วก็ เป็นลักษณะ dating หรือเป็นลักษณะ การพัฒนาบุคลิกภาพบุคคล หรือการพัฒนาในสายงานต่างๆ เข้าไปนะครับ ตรงนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ตลาด ออนไลน์โตมากๆนะครับ และกลุ่มทั้ง 3 กลุ่มพวกนี้นะครับ มี affiliate มี Product อยู่แล้วในตลาด ดังนั้นพี่น้องต้องวางตำแหน่งตัวเองให้ถูกต้องว่าตัวเองชอบด้านไหน หากชอบด้านสุขภาพก็ไปทางแนวสุขภาพเลยนะครับ เราอย่าเอาทุกอย่างนะครับ ถ้าเอาทุกอย่างเนี่ยมันตลาดจะมองว่าพี่น้องไม่เก่งสักเรื่องนะครับ คือเอาเป็นทุกเรื่องเลยนะครับ ซึ่งมันจะไม่ต่างอะไรกับคนอื่นที่เขาทำกันเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องหาจุดแข็งของตัวเองจุด niche ของตัวเองว่ารักด้านเนี้ยชอบด้านนี้ชอบทำอาหารก็ทำอาหาร ชอบออกกำลังกายก็ออกกำลังกาย ชอบโยคะก็ชอบโยคะ ชอบฟิตเนสก็ชอบฟิตเนสนะครับ ชอบในการที่จะหาเงินออนไลน์นะครับ ก็มุ่งไปทางนั้นเลยสักทางหนึ่งแล้วก็หา product ตัวนั้นนะครับ วันนี้ผมจะแสดงตัวอย่างนะครับ เราเอาตัว Product ทางด้าน Health Fitness ขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้พี่น้องดูเป็นโมเดลในการ เปรียบเทียบรายละเอียดนะครับ แล้วก็เข้าลงมือทำนะครับหากใครชอบด้านนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปลงมือทำได้นะครับแล้วก็แพลตฟอร์มนะครับมันยังมีอีกหลายตัวนะครับ นอกจาก Clickbank เนี่ยครับยังมี JVZoo ยังมี CJ Affiliate นะครับยังมี Awin ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ Clickbank เป็นตัวที่เราสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้ได้ง่ายนะครับสำหรับผู้เริ่มต้น เอาละครับ เมื่อผมเข้ามาดู Product นี้นะครับ มันมี2ส่วนที่น้องดูไว้นะครับ ตรงส่วนแรกเนี่ยถ้าผมกดเข้าไปเนี่ยมันก็คือเว็บไซต์ ของ Product ตัวนี้นะครับ ก็เข้าไปใน Product ตัวนี้ทำงานยังไงมีรายละเอียดยังไงเราเข้าไปดูเว็บของเขาได้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันเป็น Product ที่ลดน้ำหนักนะครับ แล้วก็ชะลอวัยทำให้นอนหลับ ลึกนะครับหลับสบายนะครับ ซึ่งเป็นตัวสกัดจากสารธรรมชาติ ไม่มีผลข้างเคียงนะครับ ได้รับการรับรองมาแล้วนะครับ จากทางสหรัฐอเมริกาว่าปลอดภัยนะครับ ก็นำมาขายได้นะครับ และนี่คือ product ตัว Provent นะครับ นี่คือหน้าเว็บไซต์ของเขานะครับ คราวนี้เรามาดูรายละเอียดตัวล่างนะครับ รายละเอียดตัวล่างตรงนี้ก็คือตัวรายละเอียดของ การที่เราสมัครเป็น partner กับ Product ตัวนี้นะครับ เมื่อเราเป็น partner นะครับ เราก็ดูรายละเอียดตรงนี้นะครับ ว่าเขามีกฎเกณฑ์รายละเอียดยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เข้าไปสมัคร register name email แล้วก็ คลิกตัว ID Clickbank ID นะครับ Clickbank ID ตรงนี้ก็คือ nickname ของพี่น้องที่สมัคร Clickbank นั่นเองนะครับ เมื่อพี่น้อง สมัครตรงนี้แล้วนะครับ มันจะนำทางพี่น้องเข้ามาสู่หน้านี้ครับ หน้ารายละเอียดของ Product นี่ผมสมัครไว้แล้วนะครับ มันก็จะ บอกรายละเอียดว่า Product ตัวนี้มี information เชิงลึกยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ ตัวรายละเอียดของ ตัว Product Image นะครับเขาจะให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัว Product Information นะครับ ตัว Keyword ตรงนี้ก็คือในการ คนที่ค้นหา Product ตัวนี้ครับเป็น Keyword อะไรในกลุ่ม เหมือนสุขภาพและลดน้ำหนักอย่างเงี้ยเป็น keyword อะไรนะครับเขาก็ให้ด้วยนะครับ ก็ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับได้เลยนะครับ เพื่อที่จะนำไปโปรโมทนะครับในส่วนที่มันสามารถที่จะ เชื่อมต่อเข้าสู่ระบบการขายได้นะครับ ต่อไปก็เป็นอีเมลนะครับ อีเมลตรงนี้เป็นอีเมลที่หลังจาก เรา มีผู้สนใจแล้วเราก็ ใช้อีเมลตัวนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นทีมการตลาดที่เขา brainstorm กันแล้วว่า คำพูดในอีเมลอย่างเงี้ยนะครับ จะทำให้คนซื้อสินค้าและ product ตัวนั้นนะครับ และนี่ก็คือกระบวนการที่เราต้องศึกษาทำความเข้าใจก่อนนะครับ แล้วก็คำถามที่ถามกันบ่อยๆนะครับ เราก็ดูด้วยนะครับว่ามีรายละเอียดยังไงนะครับ Contact us ก็สามารถที่จะไป contact เขาได้นะครับ จากตรงจุดนี้นะครับว่า ข้อสงสัยกับ Product ตัวนี้ในการที่เราเข้าไปเป็น partner ไปโปรโมท Product เขาเนี่ยครับมี อะไรบ้างนะครับที่เราควรจะรู้นะครับ เอาแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะย้อนกลับมาที่ตัว รายละเอียดของ Clickbank อีกครั้งหนึ่งนะครับภาพรวมก็คือราคามันอยู่ที่ 154 นะครับ 75% Commission นะครับก็ไม่น้อยเลยนะครับต่อการขาย 1 ครั้งนะครับ คราวนี้กระบวนการแล้วเราจะไป ทำให้เกิดการขายขึ้นได้ยังไงล่ะ คนมาคลิกตรงนี้ได้ยังไงนะครับ ถ้าเป็นมือสมัครเล่นนะครับที่เคยทำกันมาในอดีตนะครับ เขาก็จะไปเอาตัวลิงก์เลยเอาไปโปรโมทตรงนี้นะครับ แล้วก็ generate hop link ออกมา เอาลิงก์ตัวนี้มาเลย ในการที่จะไปโปรโมทใน Facebook หรือในGoogle หรือใน ตัวโพสต์ต่างๆนะครับ ซึ่ง มันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะครับ หลายๆ ครั้งถูกการแบนนะครับจากตัวแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ซึ่งวิธีนี้ ไม่ใช่เป็นวิธีที่ถูกต้องในปัจจุบันนะครับ วิธีที่สามารถที่จะทำเงินถูกต้องนะครับพี่น้องจะต้องสร้างตัวระบบหน้า ตัว Capture Page หรือ Opt-in Page ก่อนนะครับของ Product ตัวนี้นะครับ ก็คือให้ลูกค้าเข้ามาเห็นหน้านี้ก่อนนะครับ ซึ่งไม่ใช่เราเอายี่ห้อ Proven ขึ้นเลยนะครับ ไม่ใช่เอายี่ห้อแบรนด์ตัวนั้นขึ้นเลย เป็นการพูดภาพกลางนะครับ ว่า Product ตัวนี้มันเกี่ยวข้องกับการหลับลึกนะครับ อันนี้ผมเตรียมตัวหน้า landing page นะครับ หรือ opt-in page ให้พี่น้องเห็นภาพนะครับนี่ตรงนี้ผมเอาคำพูดจากตัว คอนเทนต์ของ Product ตัวนี้นะครับ มาใส่ในตัวหน้า landing page ของผมนะครับ ตัวนี้จะแสดงถึงเรื่องการ ความลับของการหลับลึก 100%เนี่ยครับ แล้วก็ เป็นธรรมชาติ เป็นการชะลอวัยด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดการลดน้ำหนักเกิดขึ้นด้วยในระหว่างการนอนนั้นนะครับ และนี่ก็คือรายละเอียดนะครับ ผมก็เอาภาพรายละเอียดที่เกี่ยวข้องนะครับ เข้ามาแล้วก็เกี่ยวข้องกับธรรมชาตินะครับ แล้วก็ให้เขา กดเข้าไปดูรายละเอียด ว่า Product ตัวนี้นะครับมันคืออะไรนะครับตัว call to action ตรงนี้นะครับมัน ได้มาจากรายละเอียดของ ตัวที่เขา provide นะครับ แล้วก็นักวิทยาศาสตร์นะครับก็ proof แล้วนะครับว่าอันนี้ก็คือมันทำให้ เกิดลดน้ำหนักนะครับ แล้วก็ทำให้ สามารถที่จะ นอนหลับลึกได้นะครับ เมื่อเขากดตรงนี้เข้าไปนะครับ ผลลัพธ์มันก็คือ เรา เก็บรายละเอียดของชื่อกับอีเมลไว้นะครับทำไมถึงต้องทำอย่างนี้เป็นประเด็นแรกเลยนะครับ เพราะว่าระบบ Database นะครับ เราต้อง collect ตัวนี้ไว้เป็น asset ของเรา ซึ่งต่อไปถ้าพี่น้องทำอย่างนี้ได้ถูกต้องนะครับ มันจะโตขึ้นเรื่อยๆ มันจะมีทั้งจิมทั้งจอห์นทั้งเจนนิเฟอร์ทั้ง คิมทั้ง สตีฟนะครับ เยอะไปหมดแล้วนะครับ คราวหน้าพี่น้องสามารถที่ทำไมครับ ขาย product ตัวอื่นได้ไหมครับ ได้อีกใช่ไหม ถ้าเราไม่ได้ capture ตัวนี้นะครับ อยู่ๆใช้วิธีการเดิมแบบมือสมัครเล่นเลยจากอดีตนะครับ ก็ไปเอาลิงก์เลยนะครับ แล้วก็กด hop link เลยนะครับ พอได้ลิงก์ตัวนี้ เอาไปแปะแล้วกันไปย่อลิงก์ให้มันเล็กลงแล้วไปแปะใน Facebook โซเชียลต่างๆ สุดท้ายเขาคลิกแล้วตรงไปที่ไหนครับ vendor เลยเนาะ เราเป็นใครครับ เรายืนดูอยู่เฉยๆ รอเอาคอมมิชชั่นนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งคราวหน้าเราก็ติดต่อคนคนนั้นไม่ได้แล้ว นี่เป็นวิธีที่ การเดิมนะครับที่ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องจะต้องสร้างตัวระบบ landing page ที่ผมอธิบายไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ว่าจะต้องมีกระบวนการในการที่จะสร้างระบบ capture รายละเอียด list ตัวนั้นขึ้นมา นี่คือเกมอนาคตที่กำลังจะเกิดนะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการที่เรียนรู้ตรงนี้เราฝึกกันนะครับพี่น้องเข้ามาฝึกได้เลยนะครับใน กระบวนการที่เราสอนเนี่ยครับใน Line @พิทักษ์ AI เข้ามาได้เลยก็จะรู้ข้อมูลมากยิ่งขึ้นนะครับ เราไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลทั้งหมดย่อเหลือในคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับพี่น้องสามารถที่เข้ามาศึกษาเล่าเรียนเพื่อทำเงินกันทำเงินให้มันไหลเข้ามาแบบ auto หลายทิศทางนะครับ มันมีวิธีการของมันนะครับ เอาแล้วครับผมมาถึงหน้าของlanding page แล้วนะครับ ตัวนี้เราจะต้องเป็นการบ้านในการที่จะไปทำหน้านี้ก่อนนะครับ พอพี่น้องได้หน้านี้ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ กระบวนการที่สุดยอดมันรอพี่น้องอยู่นะครับ หากใครไม่รู้ตรงนี้ก็ยากที่จะทำเงินเช่นกันนะครับ เอาแล้วนะครับ ผมใช้วิธีการในการที่จะเข้าไปสร้างกระบวนการเพื่อ เอาตัวรายละเอียดตัวนี้นะครับ เข้าไปโพสต์ในกลุ่มคนที่ต้องการจะหลับลึกนะครับ แล้วคำถามก็คือกลุ่มคนพวกนี้อยู่ที่ไหนนะครับ ผมเข้าไปที่นี่ครับ พี่น้องเข้าไป ดูรายละเอียดว่าต้องเช็คก่อนนะครับว่า ตัว กระบวนการ ที่คนเนี่ยนะครับเขากล่าวถึงกันเยอะนะครับมันคืออะไรนะครับ เราเจอตัวหนึ่งนะครับ How can I sleep better at night ผมกดเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็เข้ามาตรง Google ถูกไหมครับ โอ้เขาพูดกันเยอะเรื่องนี้นะครับผมกดเข้าไปใน 17 proven tip อ้าวมันก็จะมีตัวรายละเอียดนะครับ บอกว่า 17 ทิปในการที่จะทำให้หลับลึกมากขึ้น เห็นไหมครับ เอาละคราวนี้ กระบวนการตรงนี้สำคัญมากนะครับสำหรับ คนที่เริ่มใหม่นะครับ เมื่อกี้เราสร้างหน้า landing page แล้วนะครับ แต่ว่าอยู่ๆจะเอาคนเข้าไปปะทะหน้า landing page ของพี่น้องเลยมันเขาไม่ซื้อนะครับ มันไม่ใช่ง่ายอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการของปีหน้านะครับ มันจะเปลี่ยนไปอย่างนี้ พี่น้องเอาตัวรายละเอียดตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เข้ามา โพสต์ในกลุ่มที่เขาสนใจนะครับ เอาละคราวนี้เราไปหากลุ่มที่เขาสนใจตรงนี้ได้ที่ไหนนะครับ พี่น้องเข้าไปที่ตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นQuora เป็น question ต่างๆ ที่เขาถามกันนะครับ ในเน็ตว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ผม search เข้าไปว่า deep sleep tip นะครับ อันนี้ผมสมัครเข้าไปแล้วนะครับ แล้วผมก็ how to get deep sleep ผลลัพธ์คือยังไงครับ มันก็จะออกมาหน้าที่เขาตั้งคำถามกันเยอะ เอาแล้วนะครับ พอเรารู้รายละเอียดตรงนี้แล้วนะครับ เราจะเชื่อมต่อเข้ามาสู่บทความเมื่อกี้ได้ยังไง บทความแรกที่ผมบอกว่าเป็นบทความที่ เราเจอเมื่อกี้นะครับ จากตัวที่คนพูดกันเยอะเลยนะครับ แล้วก็เราไปเจอบทความตัวนี้นะครับ เราก็ เอารายละเอียดตัวนี้ไปโพสต์ใน Quora เห็นขั้นตอนมันนะครับ เอารายละเอียดที่เราเจอเนี่ยไปโพสต์ใน Quora นะครับผมสมัครไว้แล้วนะครับ แล้วตรงนี้ก็คือ add comment add comment นะครับ คราวนี้วิธีการของมันเนี่ยเราไม่ได้ไปรบกวนหรืออะไรเราแชร์ข้อมูลที่เรามีเข้าไปนะครับ ว่า มันมีขั้นตอนหรือมีวิธีการยังไงบ้าง ในการที่จะ เราเข้าไปแล้วไปเจอ ผลลัพธ์ที่ทำให้นอนหลับลึกได้นะครับ แบ่งปันให้ผู้อื่นนะครับ คราวนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนนะครับ ที่พี่น้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ ผมตั้ง ประโยคนะครับ wording ไว้อย่างนี้นะครับ Hey guys, if you looking for sleep better at night นะครับ I was reading the article ฉันไปอ่าน article ตัวนี้มาแล้วนะครับ แล้ว มันคือ article ของ 17 ทิปที่สามารถทำให้หลับลึกในกลางคืนได้นะครับ และผมคิดว่า article นี้ I thought it would be pretty cool มันเยี่ยมมากเลยนะ ที่จะสามารถที่จะ วางในโพสต์ตรงนี้ได้นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับพวกคุณทุกคนนะครับ ผมก็เอาตัวนี้ลงมา ผมก๊อปตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็ทำไมครับ ไปที่ตัว Quora ใช่ไหม แล้วผมก็วาง เห็นไหมครับ ในขณะเดียวกันผมกำลังจะเชื่อมต่อ ผ่าน ตัวลิงก์ไปที่หน้า landing page นะครับ แต่ผมจะไม่เชื่อมโดยตรงนะครับ ผมจะเชื่อมไปที่ไหนก่อนครับ ประเด็นเมื่อกี้จำได้ไหม เราต้องเชื่อมต่อไปที่หน้านี้ก่อนนะครับ คือหน้าบทความ นะครับ คราวนี้ผมก็มีตัวรายละเอียดขั้นตอนตรงนี้ต้องเข้ามาเรียนรู้กันนะครับขั้นตอนในรายละเอียดตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าพี่น้องทำความเข้าใจกับมันแล้วเนี่ยนะครับ พี่น้องสามารถที่จะสร้างเม็ดเงินสูงมากนะครับ ครับผมก็เอาลิงก์ที่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ ในการ สั่ง call to action ให้เขาทำอะไรสักอย่างนะครับ ผ่านบทความนั้นนะครับ ผมก็เอามา เชื่อมตรงนี้ครับ นะครับ แล้วผมก็ add comment เนาะ นะครับ เข้าไป ไปแล้วครับ ถามว่าเอ๊ะแล้วลิงก์ตรงนี้มันไปไหน มันเชื่อมต่อมาหน้านี้เห็นไหมครับ เป็นหน้าที่ 17 proven tip to sleep better at night เอาแล้วนะครับ พอเข้ามาที่หน้านี้นะครับ สิ่งสำคัญมากที่น้อยคนที่จะรู้แล้วใช้ตัวกระบวนการนี้นะครับ เป็นทิปที่มันทำให้เกิดเงินได้เยอะมากนะครับ พี่น้องเห็นด้านซ้ายที่ผมเตรียมไว้นะ ตรงนั้นนะครับ ผมก็จะบอกว่า try this secret to get deep sleep 100% nature มันเชื่อมต่อไปที่ product proven ถูกไหม ที่อยู่ในตัวหน้า landing page ของผมถูกไหมครับ แล้วถ้าเขากดตรงนี้นะครับ จะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวลองดูนะครับ มันไปที่หน้า landing page ของผม เห็นไหมครับ แล้วพอกดที่หน้า landing page เกิดอะไรขึ้นครับ ให้เขากรอกชื่ออีเมลนิดนึงนะครับ แล้วก็กด access secret พอกด access secret นั่นก็หมายความว่ามันกดผ่านลิงก์เรา เข้าสู่ product เห็นกระบวนการขั้นตอนหรือยังครับ พอเข้าต่อ Product ปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ ลูกค้าและกลุ่ม vendor รายนี้นะครับ จะรับไม้ต่อจากเราทันที เพราะเขาต้องการขายอยู่แล้วเหมือนกัน แต่เราได้รายชื่อแล้วถูกไหมครับ กับอีเมล นี่คือกระบวนการที่ถูกต้องนะครับ ไม่ใช่ affiliate business ธุรกิจ affiliate คือไปเอาลิงก์ที่ไหนอ่ะแล้วเดี๋ยวเอาไปโฆษณาการอะไรไม่ใช่นะครับ ตรงนั้นจะเป็นกระบวนการของมือสมัครเล่นเริ่มต้นนะครับ มันทำเงินยังไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการเนี่ยมันมีขั้นตอนของมันในการที่จะศึกษาเรียนรู้ พอเข้ากระบวนการตรงนี้แล้วผ่านตัวนี้นะครับ ถ้าเขากดซื้อเมื่อไหร่ พี่น้องได้ 75% ทันที ในขณะเดียวกันพี่น้องได้ทำไมครับ รายชื่อและอีเมลเป็นตัวระบบฐาน Database นี่คือเกมหน้าที่เรากำลังจะแข่งกันนะครับ และนี่คือเกมหน้าที่เราต้องรู้นะครับ และเกมนี้พี่น้องต้องไม่จำเป็นต้องสต็อกของเลยใช่ไหม พี่น้องไม่จำเป็นจะต้องไป ชิปปิ้งเลยนะครับ vendor ส่งให้นะครับ ในขณะเดียวกันพี่น้องมีฐานลูกค้าอยู่ในมือนะครับ แล้วคราวหน้าพี่น้องขายตัวอื่นที่เกี่ยวข้องกับตัวลดน้ำหนักได้ไหมครับ เห็นไหมครับ มันไม่ยากเลยนะครับ แต่ถ้าพี่น้องไม่เข้าใจกระบวนการมันเนี่ย จบเลยครับตั้งแต่ต้น และนี่คือเกมของอนาคตนะครับ และก็คือaffiliate business นะครับ ธุรกิจ affiliate จะขับเคลื่อนตัว Advance มากยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นพี่น้องสามารถใช้กลยุทธ์นี้ไป นอกจาก Clickbank นะครับ ยังมีตัวอื่นได้หมดเลยเป็น concept เดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น JVZoo ไม่ว่าจะเป็น CJ Affiliate หรือว่าจะเป็นตัว Awin หรือจะเป็นตัว Affiliate ในไทยก็ใช้ได้ นะครับ กระบวนการตรงนี้พี่น้องต้องรู้ process มันแค่นั้นเอง แล้วลิงก์ไปเอาจากที่ไหนมันเป็นเรื่องรองแล้วครับไปเอามาจากตรงไหนนะครับ แต่ถ้าไม่รู้กระบวนการนี้จับเงินยากมากเลยครับ ครับ เราฝึกกันนะครับ เราฝึกกระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบพวกนี้นะครับ ให้พี่น้องไปจับเงินกันมาที่ Line@ พิทักษ์ AI นะครับ แล้วพี่น้องจะมีเม็ดเงินเยอะมากขึ้นนะครับ เม็ดเงินวิ่งขึ้นออนไลน์เยอะมากตอนนี้นะครับ แต่คน ที่ทำไม่ได้ เพราะไม่รู้วิธี ไม่รู้ขั้นตอนที่ถูกต้องนะครับ และนี่คือเกมยาวนะครับ เมื่อพี่น้องวางตำแหน่ง position niche clarity พี่น้องชัดเจนกับตัวเองแล้วว่าตัวเองรักชอบทางด้านสุขภาพนะครับ พี่น้องก็สร้างระบบ base hub base นะครับ business ของพี่น้องผ่านตัวอุตสาหกรรมของสุขภาพได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยเชื่อมต่อไป affiliate กระบวนการที่ผมไม่เห็นภาพ ก่อนหน้านี้นะครับ และนี่คือกระบวนการที่เราจำเป็นต้องศึกษานะครับ ศึกษาทำความรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง และเม็ดเงินไหลเข้ามาจากหลายทิศทาง หลายทิศทางได้ยังไง ก็ product มันไม่ใช่ product เดียว มันมีอีกหลาย product ใน sector ที่พี่น้องเลือก ในความชอบที่พี่น้องเลือก ในฐานธุรกิจตรงนั้น เข้ามาดูรายละเอียดกันครับ เข้ามาฝึกกันว่า มันทำยังไง จากจุดที่ไม่เป็นเริ่มต้นเนี่ยครับ จากศูนย์เลย แล้วให้ไปจับเงินกันทำยังไง มาที่ Line @พิทักษ์ AI นะครับ เรายินดีที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีสุดยอดตัวนี้ ระดับโลกให้พี่น้องได้นำไปใช้งานกัน เพื่อดึงเม็ดเงินเข้ากระเป๋าของพี่น้องเองนะครับ ผมอัปเดตเทคโนโลยีกับทางต่างประเทศอยู่เป็นระยะนะครับ และก็ ตรงนี้นะครับมันเคลื่อนตัวมันเปลี่ยนแปลงมันวิวัฒนาการ เราต้องรู้เราต้องเข้าใจและสิ่งที่รู้และเข้าใจมันจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ของเม็ดเงินที่พี่น้องต้องการครับวันนี้ผมต้องขออนุญาตกับลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ หากวิดีโอนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาเส้นทางที่จะทำเงินอยู่นะครับ แชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ ก็มาทำด้วยกัน เพื่อให้ เข้าไปจับเงินด้วยกันนะครับ เม็ดเงินมีอยู่เยอะมากมายเลยนะครับ เพียงแต่ว่าคนไม่รู้วิธีการจะไปจับแค่นั้นเองมันรออยู่เยอะมากมายนะครับ คนที่ไม่รู้ไม่เข้าใจว่ามันเปลี่ยนแปลงไปยังไงก็แน่นอนนะครับ กลุ่มนั้นเขาก็จะไปแข่งกันเรื่องราคา price war นะครับ แล้วก็จะบ่นกันว่าทำไมทำเงินไม่ได้ทำไมราคามันถูกตัดกันไปโอ้โหมโหฬารเลยนะครับ แล้วทำไม พอยิง ad ถ้าไปเล่นเฉพาะยิง ad นะครับ มันก็ ผลลัพธ์ก็คือจ่ายเงินกันเยอะมากขึ้น เพราะว่าตัวกลยุทธ์ของไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าจะเป็นกลุ่มต่างๆนะครับเขาก็พยายามดึงเงินกลับบริษัทเขาให้มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะลดอัตรการมองเห็นของพี่น้องลง ให้พี่น้องจ่ายเงินมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเกมไหนที่เราจะเป็นสร้างอาณาจักรของเราเองนะครับ เพื่อจะเป็นอิสระไม่ ผูกพันธนาการไว้กับใครคนใดคนหนึ่งนะครับ วิธีนี้ที่ผมฝึกพี่น้องนะครับ จุดนั้นเป็นจุดที่ทำให้พี่น้อง สร้างธุรกิจระยะยาวได้โดยที่ใช้พี่น้องคนเดียวเพียงพอแล้วครับ แล้วก็ ไม่จำเป็นต้องสต็อกของไม่จำเป็นต้องชิปปิ้งเลยครับ ของมีอยู่ทั่วโลกแล้วครับ มีอยู่แล้ว เราไป shake hand จับมือกับเขาหน่อยนะครับ ว่าจะช่วยกันทำธุรกิจให้มันเดินหน้าด้วยศักยภาพของเราได้ยังไง วันนี้ต้องขออนุญาตกลับลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ครับ ใครสนใจนะครับ add เข้ามาที่ Line @พิทักษ์AI รับข้อมูลมากยิ่งขึ้นครับ ครับ ขออนุญาตกลับลาไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ